ถึงเวลาของเวทีแห่งความฝัน เวทีของคนมีพลัง TO BE NUMBER ONE IDOL ครั้งที่ 2 กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และครั้งนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย ส่งสุดยอดตัวแทนคนรุ่นใหม่ ก้าวขึ้นสู่เวที ผู้เข้าแข่งขันคนแรก เขาคือ ตะวันด่านพัฒนานุรักษ์ หรือเติ้ล ผู้ชายพลังบวก เบอร์ เก้า มากับความมั่นใจ เสียงทรงพลัง และความฝันที่แรงกล้า เติ้ลเบอร์ เก้า พร้อมสะกดทุกสายตา และอีกหนึ่งพลังจากสกรระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย เธอคือ ทิคัมพรเกตขำ หรือเปตอง สาวมั่นเบอร์ เจ็ด เสน่ห์เฉียบคม เก่ง กล้า มั่นใจ เปตองเบอร์ เจ็ด มากับจังหวะและหัวใจแห่ง TO BE NUMBER ONE ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้เติ้ลเบอร์ เก้า และเปตองเบอร์ เจ็ด จากสกรระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย ก้าวไปสู่รอบสุดท้าย และคว้าตำแหน่งไอดอลคนต่อไปของอำเภอบ้านด่านลานหอย อย่าลืม ทีมสกรระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย เชียร์เติ้ลเบอร์ เก้า ส่งใจให้เปตองเบอร์ เจ็ด TO BE NUMBER ONE IDOL สอง